ICS LifestyleComplex ตรงข้ามไอคอนสยาม ร่วมกับ a p e The List Clinic กังนัมคลินิก บริวเทียม และอินกุ พร้อมด้วยพันธมิตรจากแบรนด์ความงามชั้นนำ จัดงาน ICS Beauty and the List มหกรรมความงามแห่งปีที่รวมทุกเรื่องความสวยไว้อย่างครบครัน ขนทัพบิวตี้ไอเทมเด็ดมาให้เลือกช็อปลดสูงสุดกว่า 70% จากร้านค้าที่ร่วมรายการ พร้อมลุ้นรับแพ็กเกจเสริมความงาม รางวัลมากมาย รวมมูลค่ากว่า 500,000 บาท ตอบโจทย์ทุกความต้องการเรื่องความงาม ระหว่างวันที่ 30 ตุลาคม 2567 ถึง 10 พฤศจิกายน 2567 ณ Event Space ชั้น M ICS Lifestyle Complex
จริงๆก็สนุกนะคะ เพราะว่าใครที่แบบว่าชอบดูแลตัวเองหรือว่าชอบเรื่องของ beauty ต่างๆอะไรเงี้ยก็คือครบวงจรทุกอย่างเลยที่นี่นะคะ ก็ทั้งภายนอกภายในทุกอย่างก็คือครบ เราไปจับมาแล้วเราดูเป็นคนแบบขี้งกและโลภมาก พอบอกว่าใช้นิ้วได้ใช่ไหมคะทัพพีไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่านิ้วเราสำคัญกว่า จริง ๆ เทคนิคในการดูแลผิวของหนูก็คืออย่างที่หนูบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือทำเรื่องของทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนอะก็คือเช็ดให้มันสะอาดต่อให้มันแบบตีสองตีสามแล้วยังไงก็คือจะไม่มีการแช่หน้าจนถึงเช้าเลยทั้งสิ้น ก็คือต้องทำความสะอาดแล้วก็บำรุงผิวก่อนนอน จะทามากทาน้อยแต่ว่ายังไงก็ต้องทาค่ะดูแลตัวเองที่การแต่งหน้าจริง ๆอ่ะ อาจจะไม่ได้มี trick อะไรเยอะแม้ก็แบบช่วงนี้แบบตรงนี้มันมีแบบว่าจุดที่บกพร่องเราก็อาจจะปกปิดตรงส่วนนั้น หรือว่าเพิ่มเติมตรงส่วนที่แบบมันขาดหายไปอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะแต่ถ้าเกิดว่า trick อื่นๆก็อาจจะแบบยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม จริง ๆ แล้วอะถ้า trick อะอยากจะบอกว่าให้ทุกคนอะแบบดูว่าเอ้ยของตัวเองอะตรงนี้มากตรงนี้น้อย ตรงนี้ต้องเติมหรือตรงนี้ต้องแบบว่าพอก่อนอะไรเงี้ยอยากให้แบบว่าไปดูตรงนั้นแล้วก็ปรับใช้กับตัวเองมากกว่า ค่ะก็ฝากเชิญชวนนะคะ เกิดใครนะคะที่มีความชอบเรื่องของ beauty ต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะมาที่ ICS นะคะ Beauty นะคะ งานเนี่ยเขามีจัดยาวถึง 12 วันเลย แล้วก็กิจกรรมดีๆ เยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีส่วนลดเยอะมากๆ แล้วก็ยังมีกิจกรรมแบบว่าได้ร่วมแบบว่าแฟนมีตต่างๆ ด้วยนะคะ ไงก็ติดตามค่ะ ต้องมาให้ได้